สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ KoonQ Channel นะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้จะมาอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะครับ มันจะเป็นการเอาชีวิตรอด ในคืนแรกนะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคมาต่อกันดีกว่านะครับผม ขยับใหม่สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ผมใช้ bonus chest นะครับ มันอาจจะแหลกสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคครับ เริ่มแรกก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ได้แอปเปิลมานะครับ เป็นอาหาร เป็นอาหารว่างนะครับ เดี๋ยวขอบอกเสียงเกมสักครู่หนึ่งนะครับ Music Sound ที่ สี่สิบห้า พอ Video Setting แปด ช้าง แล้วก็ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส นะครับ อันนี้ผมจะปรับเป็น normal นะครับผม ผมไม่ค่อยได้แคสเกมนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็กดไลค์นะครับ ถ้าชอบช่องของผมก็กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมแชร์คลิปของผมด้วยนะครับผม อันนี้ผมฆ่าไก่เพื่อเป็นข้าวประทังชีวิตนะครับ ก็การฆ่าไก่ในความจริงมันไม่ดีนะครับ บาป บาปมหันต์เลยนะครับผม โอ้ เสียงขออภัยนะครับ ถ้าเสียงมันดังเกินก็ ผมเอาไมค์มาจ่อปากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขยับสักครู่หนึ่งนะครับ อบจ้ะ โอเคครับผม <coughs> ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ต้อง ต้นไม้สูงๆผมไม่ค่อยชอบตัดเสียเวลานะครับ โอเคครับ มา ในเมื่อตัดไม้ได้พอเหมาะก็ไปสร้างบ้านนะครับ แต่ผมยังไม่สร้าง เอ้ยคลิปอาจจะเงียบสักหน่อยนะครับ เวลาผมเล่นเกมผมไม่ค่อยทำอะไรมาก อืม อืม เด็ดดอกไม้เล่นไปเลยครับ นี่ครับสิ่งที่ผมต้องการ นั่นก็คือหินนะครับ ไม้นี่ถือเป็นทรัพยากรสำคัญนะครับ ในโลกความจริงและในโลกโลกของในเกมนะครับ คลิปผมจะสอดความรู้เล็กน้อยไปนะครับ ความรู้น่าจะเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เยอะมากสำหรับบางคนนะครับ ก็ความรู้เกี่ยวกับพวกสังคมนะครับ ปัจจัยของ คนเรานะครับ มันจะมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือพวกโทรศัพท์นะครับ ปกติจะมีพวกยานะครับ ที่อยู่อาศัยแล้วก็ น้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่นี่มัน มีโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารเพิ่มขึ้นมาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามืดก็ขออภัยนะครับ โอเค ผมปักไฟก็ได้ อ่ะ โอเคครับ น่าจะสว่างมองเห็นแล้วนะครับ อันนี้จะขุดหินไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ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 นะครับผม เออตัดไม้ต่อนะครับ อ้อนี่ก็เที่ยงแล้วนี่นะ เดี๋ยวไปสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ อืมกดผิดไปสองรอบแล้วนะครับ ไปมาสร้างบ้านกันดีกว่า จากที่สร้างกล่องคราฟไปแล้วนะครับ ผมจะพยายามไม่ค่อยวิ่งแล้วกัน เออมาต่อดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ไปเก็บของนะครับ ของมันร่วง เอาละครับมาต่อกันดีกว่านะครับ โอ้โห เมื่อกี้ขออภัยนะครับ มันเกิดการข้อผิดพลาดทางเทคนิคสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเนื้อที่มันเต็ม อ่า เนื้อที่มันเต็ม ใช่ไหมครับ แล้วผมก็อัดคลิปค้างเอาไว้แล้ว ตอนนี้ผมไป เอ่อ เคลียร์เนื้อที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเต็มอีกหรือเปล่า แต่ก็ถ้าเต็มเดี๋ยวผมก็อัดใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอเคมา ความเดิมตอนที่แล้วนะ เอาแกะมันเต็มอีกแล้วนะครับ ก็ขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็คือ เอ่อ ผมได้ไปหาของมาแล้วหาหินนะครับ หินนะครับ พูดดีๆนะครับผม อย่า พูด คำหยาบนะครับ พูดคำที่ไม่สุภาพนะครับ นี่ครับผมก็สร้างห้องของผมเรียบร้อยแล้วนะ บ้าน ในถ้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของนะครับ นี่ พวกเนื้อเผาอันนี้ครับไปฆ่าแกะมานะครับ ไม่ได้เสกเลย ไปฆ่าแกะ แล้วก็เออ เนี่ย หาไฟมาแปะ อ่า หาไฟมาแปะเสร็จ ก็ทำแค่นี้แหละ อ่ะ เตาเผา ไป ต่อดีกว่าครับ อืม อ๋อ ลืมทำที่ขุดว่าแล้ว เล่นๆอยู่ก็เพลินไปเลยนะครับ เพราะเนื้อที่มันเต็ม ใครจะไปรู้ล่ะ อ่า ก็ขออภัยจริงๆนะครับผม อ่า ท่านผู้ชมคงจะไม่ลืมนะครับว่า ผมบอกอะไรไปรอบแรกนะครับ ผมบอกว่าถ้าชอบคลิปของผมมันก็คือ นั่นก็คือ กดไลค์นะครับ ถ้าชอบช่องผมกด Subscribe และอย่าลืมแชร์คลิปของผมด้วยนะครับ แชร์ลงไปไหนก็ได้นะครับ แชร์ตรงลง Facebook ลง Google ลง Twitter ลง อะไรได้หมดเลยนะครับ ได้ทั้งหมดเลย ก็ ตามจริงผ่านมาคืนนึงแล้วล่ะ นี่ก็จะกลางคืนแล้วด้วย เอ่อ ทำอะไรดีอ่ะ อืม เก็บของก่อนนะครับ เคลียร์ของในตัวก่อน อันนี้ไว้นี้ อันนี้ให้หยิบถนัดมือหน่อยนะครับ อันนี้ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวสร้างดาบ หนึ่งสอง แล้วก็หินอีก หนึ่งสอง โอเคครับ อืม สร้างดาบ ปึ๊บ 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 อ้าว ลืม ฮะ ไม่เป็นไร อืม โอเค อืม ตัดไม้นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ โปรแกรมตัดต่อคลิปไม่ใช่ตัดต่อคลิป ตัดต่อคลิปนะครับผมผมมันมีปัญหานะครับ ก็ตอนนี้ไปแก้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมใช้ Camtasia นะครับ รอบนี้ รอบที่แล้วก็ใช้ Camtasia เหมือนกันนี่แหละครับ แต่มันผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดโดยที่ว่าของผมมันไม่ใช่ของแท้ไง มันไม่ใช่ถาวรไม่ใช่ของแท้ดิของแท้นี่แหละแต่มันไม่ถาวรประเด็น โอเค ตอนนี้ถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมจะเล่นคลิปเกี่ยวกับพวก Minecraft แล้วก็ Minecraft Server นะครับ เกี่ยวแล้วก็เอ่อพวก Team Fortress สอง Steam เนี่ยแอดผมได้เลยนะครับ พิมพ์มาเลย KoonQ Ch นะครับผม พิมพ์ไปเลยว่า KoonQ Ch และรอบนี้ผมจะนอนนะครับ ผมจะนอนเพื่อข้ามเวลาไปนะครับ ก็ขออภัยนะที่คลิปมันสั้น แต่ตอนเช้าผมจะต่อเวลาสักหน่อยนึงนะครับ มานอนดีกว่าครับ โอ้เจ็บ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 โดนอะไรนี้ อ๋อ อ๋อหัวมันติดนะครับโอ้ยตกใจหมด ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมทำไมผมปรับ game mode นะครับ เมื่อกี้ผมอยู่ดีๆผมหลุดแล้วก็ตกโลกครับ เพราะตอนที่ผมออกเกม ออกไปไอ้นั่นน่ะ เออเพราะอะไรวะ ไป เออ ไปดูเนื้อที่ไปเคลียร์พื้นที่นะครับ อันนี้ผมจะมาต่อสัก นิดหน่อยนะครับ ให้ถึงตอนนี้ก็ ให้ คลิปมันยาวๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องสั้นๆมาก นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มเท่าไหร่ สองทุ่มสามสิบห้านะครับ ตอนที่ผมเล่น อืม Minecraft หนึ่งจุดเก้า นี่ก็มีอัปเดตเยอะแยะเลยนะครับ อันรอบนี้ก็ตัดไม้ไปนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ วันที่สองนี่ก็ไปหาอาหารให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็เพราะแนะนำในคู่มือ Minecraft นะครับ คู่มือ Minecraft นี่ก็ ไปอ่านมาแล้วนะครับ ก็วันที่หนึ่งให้ไปหาไม้นะครับ แล้วก็หาวัสดุนะครับ วันที่สองก็ไม่แนะนำไม่แนะนำให้ลงถ้ำนะครับ ก็ไปหาพวกเอ่อ อาหารก่อนนะครับ มาตุนไว้ แล้วก็ วันที่สามนี่ก็ลงถ้ำได้เลยนะครับ ก็เตรียมของลงไปเรื่อยๆนะครับ เตรียมของลงไปด้วยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่อยากลงวันที่สามก็ แล้วแต่คนนะครับ ไม่ต้องเชื่อคู่มือ Minecraft มาตลอดนะครับ ถ้าวันที่สามยังไม่อยากลงหาของยังไม่หมดก็หาไปก่อนนะครับ ผมตัดอีกสักสามต้นก็จะจบคลิปแล้วนะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่ง นะครับผม อ่าลืมอันข้างบน โอเค ก็ Minecraft นี่ถ้าใครตัดต้นไม้นะครับแนะ ไม่ใช่แนะนำดิผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตัดต้นไม้นะครับ อย่าตัดแต่สองท่อนล่างนะครับ หรือสามท่อนข้างล่างเนี่ย อย่างเช่น ตัดอย่างเงี้ยครับสามท่อนข้างล่างโอ้มีฟักทองด้วย นะครับ เนี่ยตัดแค่นี้แล้วก็วิ่งนี่แล้วก็เดินไปนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ต้องตัดให้หมดต้นนะครับ ไม่งั้นเพราะอะไร เพราะเราจะได้ไม้เยอะแล้วก็เป็นการเคลียร์พื้นที่ไม่ให้พวกสเกลนะครับ สเกลเดี๋ยวนี้มันฉลาดแล้วนะครับ มันชอบไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้นะ พวกซอมบี้สเกลอะไรพวกนี้นะครับ หลบใต้ต้นไม้มันก็เอาธนูไล่ยิงเรานะครับ เวลาเราไปใกล้ต้นไม้ซอมบี้ก็จะไล่ตบเรานะครับ ก็คลิปนี้ถ้าคุณผู้ชม คลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบช่องของผมก็กด Subscribe เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไป แอดผมเป็นเพื่อนใน Steam ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ครับผม บ๊ายบาย see you again นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายสามครั้งแล้วนะเนี่ย